งานนี้จัดเป็นประจำทุกปีนะคะ จัดพร้อมกันทั่วประเทศไทยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั่วประเทศไทย จัดเช้าหรือจัดเย็นก็ได้นะคะ แต่ที่รัตภูมิเราจัดเช้าค่ะ เพราะตอนเช้านั้นฝุ่นมีน้อยนะคะ แล้วก็สุขภาพของเราจะดีกว่านะคะ ค่ะ ที่มาของการวิ่ง ของสมาพันธ์ชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพไทยนั้นนะคะ มีมาถึง สิบสอง ปีแล้วค่ะ เป็นกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ
ฮัลโหลหนึ่งสอง
ค่ะก็ขอบคุณพี่จอมนะคะที่ให้โอกาส
ฮัลโหลขออนุญาตครับขอโทษนะครับ
พิธีกรชุดนะคะ
ฮัลโหล test เสียงนะครับขออนุญาตทดลองเสียงนะครับขอบคุณครับ
ทำงานร่วมกัน ค่ะ แล้วก็นักวิ่งนักเดินทุกท่านค่ะ เข้ามาร่วมกิจกรรมได้ค่ะท่านที่ลงทะเบียนเสื้อก็สามารถที่จะรับเหรียญพระได้นะคะ เมื่อเข้าสู่เส้นชัย ค่ะสำหรับท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียน มีเสื้อสีอะไรก็วิ่งได้เพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยนะคะ ส่งมานะคะจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็เมื่อเดินวิ่งเข้าสู่เส้นชัยแล้วได้รับพระผงนะคะ เป็นพระแก้วมรกตนะคะ ซึ่งผ่านพิธีพุทธาภิเษกค่ะ ซึ่งทำระดับประเทศนะคะ แล้วก็ พี่จอมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาโลก เพราะว่าองค์การยูเนสโกได้ให้ความจะเดินหรือใครจะวิ่งก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เป็นการเดินวิ่งสมาธินะคะ เพราะฉะนั้นที่มาของการเดินวิ่งในวันนี้ก็คือสมาพันธ์ชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพไทยได้ประชุมคณะกรรมการนะคะ โดยนายแพทย์กรุงศิลป์ นะคะท่านได้เป็นผู้เริ่มเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ทำให้มีการเดินวิ่งเพื่อประเทศไทยขึ้นมานะคะสำหรับเสื้อที่เราร่วมสวมใส่วันนี้นะคะแรงค่ะและความติดนะคะ เรียกว่าพระแก้วมรกตพระผงนะคะ เป็นผู้บูชานะคะ เพราะฉะนั้นก็ สวยในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ประชาชนทั้งประเทศไทยและก็สุดที่ของไทยนะคะแล้วก็ยังมีผู้ที่ที่เสียเลือดเอเชียนะคะ ก็จะเป็นที่เครื่องดูดเกิดซึ่งเป็นก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยที่โด่งดังไปทั่วทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เรียกว่าเรามาร่วมกิจกรรมโดยทั่วหน้ากันขอบคุณ ตำรวจ สถานีตำรวจอำเภอรัตภูมินะคะที่ให้มาดูแลเส้นทางการวิ่งนะคะทุกท่านขอบคุณผู้อำนวยการโรงพยาบาลรัตภูมินะคะ ท่านคุณมาณขณะนี้นะคะค่ะ ขอบคุณท่านปลัดท่านธีรพัฒน์นะคะ สุชาตานนท์นะคะ วันนี้ท่านอยู่ฝ่ายพิธีกรพิธีการนะคะสักครู่จะเชิญท่านขึ้นมา ประชาชนนะคะ ขอบคุณคุณแม่ฐานิวัฒนานนท์นะคะ จากมหาวิทยาลัยสงขลานะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เตรียมตัวกันมาพร้อมแค่ไหนครับ
มาพร้อมชายมาพร้อมชาย
<laughs> กะว่าจะเอาที่หนึ่งกันหรือเปล่าครับ เอาที่หนึ่งนะฮะ
อะไรก็ได้ค่ะเอาเยี่ยม
พูดอะไรเกี่ยวกับ วันวิสาขะนิดนึง
วันวิสาขะวันนี้ก็คือ เป็นวัน วันดีอะค่ะเป็นเป็นวันมหามงคลของพระเจ้าของ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้และปรินิพพานพร้อมกันด้วยค่ะ
วันนี้ตั้งใจหรือเปล่าครับเตรียมตัวหลายวันไหม
ตั้งใจมากค่ะ
ตั้งใจมากนะครับ
ร้อยเลยร้อยเลยร้อยเลย
กดไลค์พร้อมกันหน่อยครับกดไลค์พร้อมกันหน่อยกดไลค์พร้อมกัน <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
เร็วเร็วตามมาเร็วเร็ว มามาขอร้อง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 ช่วยใส่ช่วยยืนบัง เดียวกันเพื่อน นั่งเดี๋ยว เราเราเรานางเอกเรายืนประกอบ
เวทีอยู่กลางสนามนะครับก็เชิญทุกท่านนะครับ ไปที่เวทีกลางสนามนะครับ
เชิญนะครับเชิญ
เรา เราได้ใต้ภาพนะครับเราได้ใต้ภาพร่วมใต้ภาพกันนะครับ ว่าเรามาวิ่งกันประมาณสัก กี่พันคนเลยนะครับ จากนั้นเราไปร่วมกันก่อนนะครับไปร่วมที่นู่นก่อนนะครับไปร่วมที่เวทีก่อน